ตอนที่90ทวงสัญญาป้าแต้วกลับมาแล้ววอแต้วที่กลับมาถึงบ้านและเห็นถึงเจ้าสัวพิสิทธิ์ซึ่งออกมายืนรอรีบวิ่งเหยาะกางแขนเข้าไปโอบกอดเจ้าสัวพิสิทธิ์ผู้เป็นพ่ออย่างออดอ้อน ผมพากลับมาส่งแล้วครับเต้เอ่ยบอกเจ้าสัวพิสิทธิ์พยักหน้าให้ว่าแต่ทำไมกลับออกมาเร็วกว่ากำหนดตั้ง 3-4 วันละลูก ก็ไม่มีอะไรแค่อยากกลับออกมาเจอป้าเร็วๆไงกลัวป้าเป็นห่วงแต้วเอ่ยตอบ เจ้าสัวพิสิทธิ์ได้ยินอย่างนั้นก็ยักคิ้วหลิ่วตาให้กับเต้อย่างไม่เชื่อในคำตอบของผู้เป็นลูกสาวอ้าโตเป็นสาวแล้วยังจะมากอดป้าเหมือนกับตอนเด็กๆอีกไม่อายครูเต้เขาหรือยังไง ไม่อายหอรออกอมีอะไรต้องอายแต้วบอกปากครูเต้เข้าไปคุยกันในบ้านเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้วมากินข้าวกันผมสั่งให้คนเตรียมไว้หมดแล้วเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยชวน ป้าเรียกเต้เฉยๆก็ได้มั้งเรียกครูเต้มันดูห่างเหินไปนะแต้วเอ่ย ได้ยินอย่างนั้นเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็ส่งเสียงอืมดังๆออกมาครั้งหนึ่ง นี่ว่าแต่ว่าวันนั้นแต้วเอาอะไรให้ป้ากินป้ายังไม่ได้ซักถามอะไรแต้วก็เข้าเกตไปซะก่อนเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยถาม ก็บอกว่าความลับห้ามถามไงห้ามถามเต้ด้วยไม่งั้นโกรธป้านะแต้วหันมาเอ่ยขู่ ไม่ถามก็ไม่ถามป้าก็แค่รู้สึกว่ากินแล้วตื่นเช้ามามันดีคือป้าไม่ได้คิดไปเองนะพูดแล้วก็ตลกมันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวป้ามีกำลังวังชาสดชื่นเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มป้าเลยอยากถามแต้วดูว่าเป็นยาอะไรเอามาจากไหนเผื่อจะได้หามากินเพิ่มเจ้าสัวพิสิทธิ์รีบเอ่ย ก็บอกแล้วว่าของดีมีเงินร้อยล้านพันล้านก็หาไม่ได้แต้วยังมีเหลืออีกเม็ดว่าจะเอาไว้ให้เฮียแต่ไม่เอาละไม่ให้เฮียนิสัยไม่ดีเดี๋ยวเอาให้ป้าเอ่ยเสร็จแต้วก็หันมาถามเต้ว่าแต่ไอ้ยานี่มันกินติดติดกันได้ไหมคุณ เอาจริงเอาจริงผมก็ไม่รู้ผมก็บอกแล้วไงว่าอาจารย์ผมท่านไม่ได้บอกอะไรไว้มากเวลามันมีจำกัดเต้บอก อาจารย์หมายถึงครูที่สอนศิลปะการต่อสู้ให้กับครูเต้ใช่ไหม เจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยถามป้าห้ามถามแต้วรีบเอ่ยปิดปากโอยถามอะไรก็ไม่ได้เลยดูสิครูเต้มาปิดปากผมไม่ให้ถามแบบนี้ได้ยังไงเจ้าสัวพิสิทธิ์หันมาเอ่ยกับเต้อย่างทำอะไรไม่ได้ณโต๊ะอาหารหลังจากที่เต้และแต้วขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ครูเต้เข้าเกตไปครั้งนี้เป็นยังไงบ้างลูกสาวผมมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว เจ้าสัวพิสิทธิ์ถามอย่างรู้สึกสนใจอยากรู้หยิบผ้าเช็ดปากขึ้นมาเช็ดปากครั้งหนึ่งเสร็จเต้ก็เอ่ยตอบครั้งนี้ถือว่ามีพัฒนาการเยอะเลยครับทั้งระดับนักผจญภัยที่เพิ่มสูงขึ้นและความสามารถใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาตอนนี้ระดับของเต้าเขาน่าจะอยู่ราวๆ175แล้วอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับเวลาในการฝึกและจำนวนครั้งที่เข้าไปในเกตนี่คือว่าเป็นอะไรซึ่งน่าเหลือเชื่อมากๆแล้ว เจ้าสัวพิสิทธิ์ผงกศีรษะรับ แล้วถ้าเทียบกับระดับนักผจญภัยทั่วไปลูกสาวผมประมาณไหน เต้หยุดคิดอยู่พักหนึ่งก็ถ้าประเมินแบบทั่วไปผมคิดว่าก็คงเทียบได้กับนักผจญภัยระดับ B ครับ หมายความว่ายังไงประเมินแบบทั่วไปแต้วเอ่ยถามผมหมายถึงประเมินในสายตาของนักประเมินปกติโดยไม่ได้เอาข้อมูลเชิงลึกเข้ามาประกอบเต้ตอบ งั้นเอาแบบละเอียดสิครั้งที่แล้วก็ประเมินว่าอยู่ระดับ B ครั้งนี้ก็บอกเหมือนเดิมป้าก็จะพานคิดไปว่าฉันไม่พัฒนาอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้นะแต้วบอก ถอนหายใจออกครั้งหนึ่งเสร็จเต้ก็เอ่ยต่อในความเห็นของผมคุณภาพมานาของแต้วเขานั้นสูงกว่ามาตราฐานปกติของนักผจญภัยทั่วไปอย่างชัดเจนอีกทั้งความสามารถพื้นฐานที่เขามีก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างจัดได้ว่ามีประโยชน์และแข็งแกร่งเพราะแบบนั้นเมื่อนำสองปัจจัยพื้นฐานนี้มาประกอบเข้าด้วยกันมันเลยทำให้แต้วมีขีดความสามารถสูงกว่าที่เห็นมากครับถึงตอนนี้จะยังเทียบกับนักผจญภัยระดับ A เต็มตัวไม่ได้แต่อย่างน้อยก็จัดอยู่ในระดับท็อปของแอร์รงบีแน่นอนพูดง่ายๆก็คือในนักผจญภัยที่มีระดับแอร์รงบีคงหาคนที่มาสู้กับเขาได้ยากแล้วเต้บอก ครูเต้นี่ไม่ได้พูดเอาใจผมใช่ไหมเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยถามเปล่าครับเต้ยิ้มตอบก็บอกป้าตลอดว่าแต้วทำได้สบายมากขอเวลาอีกสักปีสองปีพวกเราก็ไม่ต้องกลัวใครระมาไถแล้วทั้งไอ้พวกนักการเมืองทั้งพวกสมาคมนักผจญภัยใหญ่ๆรอให้ถึงวันนั้นก่อนเถิดแต้วจะไล่ให้หนีกลับแทบไม่ทันเลยแต้วเอ่ย เส้นสายนะมีไว้ยังไงก็ดีกว่านะแต้วเรื่องเงินบางทีมันก็ไม่ได้เหลือบากว่าแรงอะไรของพวกเราเชื่อป้าสิเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยจากนั้นจึงเปลี่ยนเรื่องแล้วเรื่องงานวันเกิดนะเอายังไงมีอะไรให้ป้าช่วยไหม ก็จัดตามปาร์ตี้ทั่วไปแหละแต้วจะพาเต้เขาไปเปิดตัวกับเพื่อนๆด้วยจุดประสงค์มีแค่นี้แหละป้าไม่ต้องวุ่นวายหรอกยายเก๋กับยายวิวเป็นธุระจัดการให้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แต้วค่อยโทรตามเรื่องวันนี้ขอพักก่อนเหนื่อย นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนเจ้าสัวพิสิทธิ์อยู่สักพักเต้ที่รับประทานอาหารจนเสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นไหว้ท่านเจ้าสัวครับถ้าอย่างนั้นผมลากลับแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครูเต้เจ้าสัวพิสิทธิ์ผงกศีรษะรับจะกลับแล้วหรอเอาไว้เดี๋ยวฉันโทรหานะแต้วเอ่ยเห็นว่าเต้เดินออกไปแล้วเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็เอ่ยขึ้นแต้ว ป้าเข้าใจแต้วนะแต่บางทีเราก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับครูเต้เขาบ้างถ้าแต้วเอาแต่ไปตามติดจนเขาไม่มีเวลาจากจะดีมันจะกลายเป็นไม่ดีนะลูก แต้วรู้ก็ไม่ได้จะตามติดอะไรขนาดนั้นซะหน่อยแต้วตอบป้า ว่าแต่ถ้าเกิดเต้เขาจะเข้ามาคุยเรื่องมั่นอะไรแบบนี้ป้าจะเรียกยังไงเอายังไงแต้วเอ่ยถามอัญญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีจุดจุดมั่นป้าว่ามันเร็วไปนะดูกันไปอีกสักหน่อยไม่ดีหรอแต้วเจ้าสัวพิสิทธิ์เอ่ยอย่างรู้สึกไม่สบายใจ นี่ก็3 เดือนกว่าแล้วเร็วอะไรกันป้าบางคู่เขาคบกันไม่กี่เดือนก็แต่งแล้วนี่แค่มั่นเอาไว้ก่อนเร็วอะไรที่สำคัญถึงเวลาที่แต้วคบกับเต้เขามันจะแค่ไม่กี่เดือนแต่เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะตอนอยู่ในเกตก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเกือบตลอด เต้เขาพิสูจน์ตัวเองมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วตอนอยู่ในเกตเขาก็คิดถึงความปลอดภัยของแต้วมาก่อนทุกครั้งตอนเผชิญอันตรายเขาก็ไม่เคยทิ้งป้าก็เห็นแล้วนี่แต้พยายามเอ่ยสาธยายความดีของเต้ เมื่อรู้ว่ายากที่จะคัดค้านหรือเปลี่ยนความคิดของผู้เป็นลูกสาวได้เจ้าสัวพิสิทธิ์ก็ถอนหายใจออกมายังไงก็พาครอบครัวของครูเต้เขาเข้ามาเจอกับป้าก่อนดีไหม เรื่องมั่นเอาไว้ค่อยว่ากันหลังจากนั้นทำเป็นยึกยักรับของมั่นเขามาแล้วยังไม่รู้ตัวแต้วเอ่ยพร้อมกับมองค้อนใส่ผู้เป็นพ่อ ป้าไปรับอะไรเจ้าสัวพิสิทธิ์งง ก็ไอ้ยาวิเศษที่ป้ากินเข้าไปไงป้าไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกว่ากินแล้วหนุ่มขึ้นนะนั่นมันยาอายุวัฒนะรู้ไว้เลยรู้แล้วก็ไม่ต้องยึกยักถ้าเกิดเต้เขามาคุยอะไรเรื่องพวกนี้กับป้าก็อย่าไปแกล้งเขานะไม่งั้นโกรธแต้วบอกแกมขู่ในโลกนี้หากว่าจะมีใครกล้าพูดกับเจ้าสัวพิอิสิสอในลักษณะนี้ได้ก็เห็นแต่จะมีเพียงลูกสาวสุดรักอย่างแต้วเท่านั้น ได้ยินแบบนั้นเจ้าสัวพิสิทธิ์ก็ทำได้แต่ถอนหายใจออกมาให้กับท่าทีของผู้เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน จุดกลับมายังเต้ซึ่งตอนนี้นั่งแท็กซี่กลับมาถึงบ้านหรูหลังใหม่ใจกลางเมืองหลังจากที่จ่ายค่าโดยสารและก้าวลงมาจากรถแล้วขณะจะกลับเข้าบ้านอยู่ๆก็ปรากฏเสียงใสที่เหมือนจะฟังดูคุ้นหูอยู่บ้างเอ่ยเรียกตนขึ้น เต้แอร์พรพันธ์ที่ซุ่มแอบมองดูอยู่เอ่ยเรียกพร้อมกับที่ปรากฏตัวออกมาถ้าจะให้พูดตามตรงแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แอร์พรพันธ์มายังบ้านหลังใหม่ของเต้หากแต่เป็นครั้งที่4แล้ว หันกลับมาเห็นเงาร่างบางของแอร์พรพันธ์เต้ก็มุ่งคิ้วขมวดเข้าหากันอย่างรู้สึกแปลกประหลาดใจด้วยเพราะไม่คิดฝันว่าตนจะมีโอกาสได้เจอกับแอร์พรพันธ์อีกแพร เต้เอ่ยแพรเองไม่ได้เจอกันตั้งนานเต้ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะแพรยังแทบจะจำไม่ได้แอร์พรพันธ์เอ่ยขณะที่มองสำรวจดูเต้ซึ่งเปลี่ยนไปอย่างกับเป็นคนละคนจากเมื่อหลายปีก่อนขณะยังคบกันอยู่ แอร์พรมาได้ยังไงเต้เอ่ยถามก็ขับรถมาแอร์พรพันธ์ตอบถ้าจะให้พูดกันตามตรงแล้วณตอนนี้ที่มีโอกาสได้สำรวจมองและพูดคุยกับเต้ใหม่อีกครั้งในระยะใกล้แอร์พรพันธ์กลับเกิดความรู้สึกว่าเต้ที่อยู่ตรงหน้าของตนตอนนี้นั้นดูมีเสน่ห์อย่างที่เมื่อก่อนเทียบไม่ติดเพียงแค่คิดถึงจุดนี้หัวใจของแอร์พรพันธ์ก็เต้นรัวขึ้นอย่างไม่สามารถจะควบคุมได้ เราหมายถึงแอร์พรมาแถวนี้ทำไมเต้ถามใหม่แอร์พรพันธ์ได้ยินอย่างนั้นก็ยกกระเช้าผลไม้ในมือขึ้นน้องกิฟอกับน้องโบเขาไม่ได้บอกหรอว่าเมื่อเดือนก่อนพวกเราบังเอิญได้เจอกันหลังจากวันนั้นมันทำให้แพรคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องระหว่างพวกเราตอนนั้นแพรก็ทำไม่ถูกพอคิดได้ก็เลยอยากจะมาขอโทษคุณป้ากับน้องๆเขาแพรเอ่ย ส่งเสียงอในเชิงว่ารู้แล้วออกมาครั้งหนึ่งเต้ก็ไม่รู้ว่าตนสมควรจะพูดอะไรต่อดี เห็นถึงท่าทีของเต้แอร์พรพันธ์ก็เอ่ยขึ้นต่อแต่คุณป้ากับน้องๆเขาไม่รับคำขอโทษจากแพรเขาคงโกรธแพรมากเต้เล่าให้กับพวกเขาฟังหรอ ได้ยินถึงคำถามเต้ก็ถอนหายใจออกมาพร้อมกับผงกศีรษะ แต่เต้สัญญาว่าจะไม่บอกใครแอร์พรพันธ์เอ่ยอย่างกับว่าเต้เป็นฝ่ายผิด เราก็ไม่ได้บอกใครแต่นี่น้องกับแม่เรา เขาถามเราก็ไม่อยากโกหกเต้ตอบน้องกี่ฟอกับน้องโบและคุณป้าก็เลยเกลียดแพรแต่จะโทษใครได้ล่ะก็ตอนนั้นแพรคิดน้อยเองเต้ พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแพรรู้แล้วว่าแพรผิดตอนนั้นแพรอาจจะยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้แพรพร้อมแล้วนะ แพรช่วยเต้ดูแลน้องๆกับคุณป้าได้แอร์พรพันธ์เอ่ยเข้าประเด็น เต้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำได้แต่มุ่นหน้าขมวดคิ้วแพรเรื่องของพวกเรามันจบไปนานแล้วเราเองก็ไม่ได้โกรธแพรเลย แพรไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้หรอกงั้นเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแอร์พรพันธ์เอ่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกแพรมันผ่านมานานมากแล้วอะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปเต้เอ่ย เต้จำไม่ได้หรอว่าสัญญากับแพรว่ายังไงไหนบอกว่าจะยังรักยังเป็นห่วงแพรแอร์พรพันธ์เอ่ยทวงสัญญาเมื่อครั้งนานมาแล้ว ในชั่วขณะที่เต้ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีเสียงเรียกที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นที่เต้ อ้าวโบที่กำลังจะเข้าบ้านไปพอดีแล้วโบออกมาทำไม เต้เอ่ยถามโบได้ยินเสียงคนคุยกันก็เลยออกมาดูเผื่อว่าพี่เต้จะกลับมาแล้วสังเกตเห็นถึงแอร์พรพันธ์ที่ยืนคุยกับเต้อยู่โบก็หน้ามุ่ยลงในทันทีมาทำไมโบก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้อภัยไม่อยากคุยด้วยไม่อยากเจอครั้งก่อนแม่ก็บอกชัดแล้วนี่ว่าไม่ให้เข้าบ้านยังจะมาอีกหน้าด้า เอ่ยมาถึงจุดนี้โบก็ถูกเต้เอ่ยปรามโบสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่ดุดันจริงจังของผู้เป็นพี่โบก็รีบปิดปากลง เมื่อได้ยินเสียงเรียกของผู้เป็นแม่ที่ดังแว่วมาจากในบ้านเต้ก็เปิดปากเอ่ยขึ้นแพรกลับไปก่อนเธออยู่ไปเรื่องมันก็จะบานปลายเปล่าๆเต้เอ่ยจากนั้นจึงหันหลังพยักหน้าให้กับโบจากนั้นจึงเอ่ยตอบรับเสียงเรียกของสุดากลับไปครับแม่เต้เอง เห็นว่าเต้เดินเข้าบ้านไปแล้วแอร์พรพันธ์ก็ทำได้แต่ยืนมองเงาหลังของเต้พร้อมกับที่เฝ้าตั้งคำถามกับตนเองว่าเมื่อหลายปีก่อนอะไรดลใจให้ตนเลือกที่จะทิ้งผู้ชายอย่างเต้ไป แพรไม่ยอมแพ้หรอกแพรไม่เชื่อว่าเต้จะลืมเรื่องทั้งหมดไปแล้วจริงวัวเคยค้าม้าเคยขี่ จะยังไงก็ต้องมีช่องทางแอร์พรพันธ์คิดยิ่งได้มาเห็นเต้ซึ่งตอนนี้เพียบพร้อมไปทุกอย่างแล้วแอร์พรพันธ์ยิ่งไม่คิดที่จะยอมแพ้ ปลอตอนนี้นักอ่านด่าพระเอกเยอะว่าไปดุน้องทำไมจริงๆมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับตัวเอกไม่ได้คิดจะกลับไปคืนดีหรือมีเยื่อใยอะไรแต่แค่ไม่อยากจะให้น้องสะสมอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ตรงจุดนี้อาจจะไม่เข้าใจต่อให้เราจะเป็นฝ่ายถูกแต่แบบถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มีคนทะเลาะกันสาดความโกรธความเกลียดใส่กันต่อให้เราจะไม่เกี่ยวหรือเกี่ยวแต่เป็นฝ่ายถูกมันก็ชวนให้ผู้อยู่ในเหตุการณ์รู้สึกอึดอัดประมาณนั้นแหละครับตัวเอกเลยให้อยากให้น้องสะสมอารมณ์ด้านลบและแสดงอะไรแบบนั้นออกมา ขอขอบพระคุณนักอ่านทุกท่านที่เห็นใจและสละเวลาไปเขียนรีวิวให้นะครับขอบพระคุณมากจริงๆคือตอนนี้ทางเว็บเขาเปลี่ยนระบบคู่แข่งเยอะขึ้นนิยายจีนแปลเข้ามาเยอะมากเพราะแบบนั้นนิยายไทยมันจะเกิดยากเว็บแทบจะไม่ค่อยช่วยดันนักเขียนไทยเหมือนช่วงแรกแล้วผมเองช่วงที่เขียนเรื่องก่อนๆซึ่งพอจะมีคนรู้จักก็ไม่ได้ติดต่อเป็นจริงเป็นจังกับทีมงานเขาเลยขอให้ช่วยดันช่วยอะไรไม่ได้ยอดคนอ่านมันเลยน้อยมากๆ